การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของบริษัทท่อส่งก๊าซยักษ์ใหญ่ค่ะวันนี้ได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเผชิญเหตุในกรณีฉุกเฉินค่ะโดยเป็นการทำงานซักซ้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ โดยนายฤทธชาติทัศจารจุลค่ะปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะวันนี้เป็นประธานในการทำพิธีซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของบริษัททรานไทยมาเลเซียบริษัทท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียโดยมีนายอัสนันซาและผู้จัดการใหญ่บริษัททรานไทยมาเลเซียร่วมกันซักซ้อมนะคะแล้วก็รับชมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ด้วยซึ่งการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ค่ะก็มีหน่วยงานนะคะในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเข้าร่วมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างหลายหน่วยงานค่ะอย่างเช่นเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาค่ะตำรวจภูธรสะเดากำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมไปถึงชุมชนที่เกี่ยวข้องร่วมกันซักซ้อมแผนเผชิญเหตุดังกล่าว ซึ่งสำหรับเป้าหมายในการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ค่ะเพื่อที่จะเป็นการซักซ้อมระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกค่ะให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของ EIA และเป็นการซักซ้อมให้หน่วยงานในพื้นที่รวมถึงชุมชนที่อยู่ใกล้กับท่อส่งก๊าซธรรมชาติถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะจะไม่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆค่ะแต่ก็ต้องซักซ้อมเอาไว้เพื่อความปลอดภัยและเตรียมรับมือหากเกิดเหตุการณ์ท่อส่งก๊าซรั่วจริงๆโดยบริษัททรานไทยมาเลเซียในฐานะผู้ดำเนินโครงการโรงแยกก๊าซและท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียจนถึงปัจจุบันดำเนินการมาแล้วไม่ต่ำกว่า 19 ปีค่ะเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับทั้งสองประเทศนอกจากนี้ก็มีการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นจังหวัดสงขลาให้มีความยั่งยืนและก็เป็นที่รู้จักและยอมรับแก่ประเทศอื่นๆและก็เมื่อการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเสร็จสิ้นนะคะทางบริษัททรานไทยมาเลเซียค่ะได้มีการมอบกรวดตั้งจุดตรวจให้แก่พันตำรวจโทถาวรผลกล้ารองผู้กำกับการปราบปรามโรงพักสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อจะได้นำไปแจกจ่ายให้กับชุดสายตรวจจราจรที่จำเป็นจะต้องใช้ในการตั้งจุดตรวจต่อไปด้วยค่ะ